พูดถึงเซลฟี่แล้วนะฮะให้แจ็คเล่าดีกว่า
ที่บอสเกริ่นไปนะฮะเซลฟี่ทำให้คนเนี่ยเกือบตายได้
เออ
เพราะว่านะครับมีเอ่อชาวนะครับอังกฤษก็คือคุณแดนนี่โบแมนนะฮะ
อ่า
อืม
ชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปีพยายามฆ่าตัวตาย เพราะว่าถ่ายรูปเซลฟี่ แล้วดูหุ่นหน้าตาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะฮะ
อ่ะขอเต็มภาพหน่อยดีกว่าขอเต็มภาพหน่อยดีกว่าเออ
นี่นะครับและที่สำคัญคือเอ่อเอเจนซี่เนี่ยนะครับเขาดูรูปร่างของของคนนี้แล้วเนี่ยแดนนี่โบแมนเนี่ยแล้วเขาบอกว่าโอ้โหคุณนี่ไม่เหมาะกับการเป็นนายแบบมาก
อ่า เออ
อืม
เขาก็เลยพยายามนะครับที่จะแบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำแล้วเวลาไปโรงเรียนนะครับเขาก็เข้าห้องน้ำถ่ายแต่เซลฟี่จนต้องลาออกจากโรงเรียนตอนอายุ สิบหก ปีครับผม
โอ้โห
และที่สำคัญเป็นหนักถึงขั้นนะครับผมเริ่มเขาเรียกว่าเกิดอาการทางจิตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
จนกระทั่งขังตัวเองไว้ในบ้านนะอยู่ในห้องอยู่ในบ้านเงี้ยนะครับถ่ายเซลฟี่เนี่ยวันละสองร้อยกว่ารูป
อ่า โอ้โห
ฮะ
และก็ไม่พอใจกับรูปของตัวเองสักรูปนะครับผมจนเกิดอาการแบบว่าคลั่งจนถึงต้องไปกินยาเกินขนาดเพื่อฆ่าตัวตาย
ตายไหม
สุดท้ายไม่ตายครับเพราะพ่อแม่ก็รีบนะครับพาน้องแดนนี่นะฮะไปบำบัดที่สถานบำบัดนะฮะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงลอนดอนที่อังกฤษนะครับก็ต้องค่อยๆบำบัดไปเรื่อยๆด้วยการคุยกับจิตแพทย์แล้วก็ห่างจากโทรศัพท์วันละสิบนาทีครึ่งชั่วโมงบ้างจนหลังจากนั้นห้ามถือโทรศัพท์มือถือไว้เลย
มันเป็นโรคใหม่จริง ๆ นะไอ้เรื่องเซลฟี่เนี่ยและเรื่องการถ่ายแล้วไม่พอใจ
ครับ
เพราะว่าเราจะแชะหนึ่งแชะ
มีแฟนคลับมาถ่ายเขาถ่ายกับบอสยังไงนะที่บอก
อืม
มีเดี๋ยวนี้เวลาเขาขอถ่ายนะชาคิดอ่ะพี่วู้ดดี้ขอถ่ายรูปหน่อย
อ่า
ต้องถ่ายฮะ
อุ้ยหนูยังไม่ได้ขอดูขอหนูมุมนี้ขอหนูมุมนี้
อ่าใช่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 
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะชอบไหมชอบไหม
อ่าอะไรแบบนั้น
โอ้ยหน้าหนูอ้วนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
หลายรูปมากนะครับผม
นะฮะก็มีก็มี
ต้องระมัดระวังเวลาถ่ายเซลฟี่อย่าถ่ายเกินพอดีนะครับ
ครับ อ่า